สวัสดีครับ FC ทุกท่านครับ <laughs> ผมมาไม่ทันครับงานยุ่งๆครับ วันนี้ก็ มาดู ความเคลื่อนไหวของ ชีโร่ครับ ตอนนี้ชีโร่นะครับ กำลังจะลอกคราบนะคราบเกลื่อน ห้องเลยครับ ตอนนี้ เขานอนอยู่ในห้องครับ ตอนนี้เขากำลัง ขัดตัวครับ น่าเหนื่อยนิดนึงครับ อันนี้ครับกำลังจะลอกคราบครับ นี่เลยครับ เกลื่อนห้องเลยครับคราบครับ ดันครับดันตึ้ง เขาจะดันนี้ครับ ดันเอาหัวออกแล้ว รู้ว่าพ่อมาจะให้พ่อลอกอีกแล้วรู้เลยนิ่งไง เร็วลอกสู้ๆดิลูก ลอกเสร็จจะได้กินต่อเลยลูก ถ้าเขาเห็นผมแล้วเขาจะนิ่งแบบนี้ จะไม่ยอมลอกต่อจะให้พ่อช่วย ประมาณนี้เลย ลอกเลยครับลูกชาย จะรออะไรล่ะ ลอกเองได้ลอกเลยครับ อย่าช้าอยู่ใย ห้อง น้องชีโร่ จงอางใจดี แห่งค่ายฝึกรบพิเศษ ที่1กองร้อยฝึกรบพิเศษที่1ครับ อันนี้เลยครับ ชีโร่ของแท้อยู่นี่ ตรงแผลเป็นเขาลอกไปแล้วนะครับเนี่ย ข้างหลังส่วนหางลอกออกเกือบหมดแล้วครับหลุดเกือบหมดแล้ว กินเหมือน ปลาเค็ม <laughs> กลิ่นแรงมากครับ เดินเข้ามาประมาณระยะ10 เมตรนี่ได้กลิ่นเลยครับว่ารู้เลยว่า ชีโร่ลอกคราบก็เลยหยิบกล้องติด มา แล้วก็เอามาถ่ายทำครับว่า เขากำลังลอกคราบจริงๆก็จะหมดแล้วครับใกล้จะหมดแล้ว เหลือติดแผ่นหลังนิดเดียว <coughs> แค่นั้นเองนะครับ มาดูกันต่อครับ พยายามไม่ให้เขาเห็นนะถ้าเขาเห็นเนี่ยเขาจะ รอให้เราลอกให้ ต้องแอบ ไปสักพักหนึ่งครับแล้วค่อยกลับมาถ่ายใหม่ ยืนนิ่งๆ เขาชอบให้เราช่วย ที่ให้ลอกเองนะครับก็อยากให้เขาออกกำลัง ได้ออกกำลังกายบ้าง งั้นนอนทั้งวันเลยครับ ออกกำลังกายจะได้มี พลังที่กล้ามเนื้อบ้าง กล้ามเนื้อจะได้มีกำลัง จะได้ แข็งแรง พยายามจะหาที่ถู วันนี้ลอกกลางคืนนะครับไม่ได้ให้ออกไปข้างนอกครับให้ลอกอยู่ข้างใน ห้อง อย่างเดียวนะครับก็เดี๋ยวมีกระถาง มีพื้นมีผนัง ให้เขาได้ถูได้ไถ เราพยายามที่จะ เอาออกให้หมด แล้วก็มีหญ้าเทียมด้วยครับสามารถลอกได้ครับ ถ้าเราใช้น้ำฉีดนะครับ คราบนี้ก็จะหลุด แต่ต้องการให้เขาออกกำลังกายนะ เสียเวลานิดนึงก็ไม่เป็นไรครับ ตอนนี้ทุ่มกว่าๆ ตรงนี้คือแผลเป็นของเขานะครับ ที่เขารับบาดเจ็บมา เขาพลิกความพลิกหงายอยู่ตลอดนะ เพื่อที่จะให้หลังหลุดออก พอไม่ช่วยก็ไม่ง้อนั่นแหละ เดี๋ยวออกเองได้หมด มีไฟสวยๆครับ ห้องคู่กันก็คือชินจังครับ นอนนิ่งๆครับแบบนี้ ชมบรรยากาศชินจังนอนบ้างนะ เขาก็นอนอย่างนี้นะครับ สบายๆชิวๆครับ เป็นกำลังใจให้ครับ ชีโร่ ขอให้ลอกคราบโดยปลอดภัยนะครับ ชินจังบอก ชินจังให้กำลังใจแล้วชีโร่สู้ๆ มี FC ให้กำลังใจชีโร่อีกหลายๆท่าน ผมเชื่ออย่างนั้นนะครับ สู้ๆในลูก ยามตะแคงเอาหลังถู น้องจะใช้เวลานานสักนิดนึงครับ ประมาณ 20-30 นาทีนะครับ วันนี้เราต้องช่วยน้องเขาแล้วแหละครับ เพราะว่า นี่เลยครับ มดขึ้นเขาแล้วครับ ตอนนี้ มดขึ้นคาบครับ เขาลอกจะหมดแล้วล่ะ มดขึ้นเขาแล้ว เราก็ค่อยๆอาบให้เขา ช่วยนิดนึงครับช่วยล้างให้หน่อย เดี๋ยววันนี้ ทำความสะอาด เขาก่อนนะครับ คืนนี้เดี๋ยวพรุ่งนี้เช้าค่อยอาบน้ำ ตอนนี้ถ้าเกิดเขานอนแบบนี้ คืนนี้น่าจะมี มด มารุม กินโต๊ะเขาแน่นอน แล้วเอาคราบออกก่อนครับ ดึกแล้วด้วยครับวันนี้ ช่วยกัน ลุก ลอกให้แล้วร้อย นี่เลย เหลือหางครับ หมดแล้ว อาบน้ำให้ก็หน่อย โอเคครับ เรียบร้อยไหมครับ หลบไหม ลูก ล้างหน่อยล้างหน่อย ครับวันนี้ก็ ล้างให้เรียบร้อยนะครับป้องกันมดไม่ให้มา ไต่มาตอม น้องเขา นะครับนอนสบายเลยครับวันนี้ โอ้ยังอยู่อีกนี่ตรงไหนเนี่ยหน้าผากเลยอ่ะ เฮ้ยเรียบร้อยนอนหลับฝันดีนะครับ สวัสดีค่ะ เรียบร้อยแล้วครับ มาดูหน้าหน่อยเสร็จเรียบร้อยแล้วครับนอนหลับฝันดีนะชีโร่ นี่เลยครับประมาณนี้ครับสะอาดสะอาดครับเดี๋ยวพรุ่งนี้ค่อย ลงแชมพูให้ตอนเช้านะจ๊ะชีโร่ ใจดีจัง ชีโร่ผนกง่ายเลยดิ เงยหน้านิดนึงได้ เอาใกล้ๆหน่อยโอ้โหน้ำแฉะเลย โอเคครับสำหรับวันนี้ฝันดีครับชีโร่ บ๊ายบาย มาไอ้ลูกชายอาบน้ำกัน ครับหลังจากเมื่อคืนนะครับเขาได้ลอกคราบ แล้วก็อาบน้ำไปขั้นต้นแล้วนะครับล้างไปแล้ว มาเช้านี้เราก็มา อาบน้ำด้วยแชมพูให้เขาสักหน่อยนึง เพื่อเป็นการฆ่าเชื้อ นะครับที่มันมีกลิ่นเน่าจาก คราบ ชอบออกข้างนอก นี่ครับเราก็อาบน้ำหน่อย โอเค อันนี้ไอ้หนูเองมันนี่ให้พ่ออาบน้ำก่อน เดี๋ยวอีก วันนี้วัน ศุกร์เนาะ วันศุกร์น่าจะได้กินอาหาร เอาโอเค ตักกล้องมาเอาน้ำให้หน่อย ครับอาบน้ำ
กดปิดได้ปะ
ให้เขาสบายตัวกดค้างไว้ก่อน กดสต็อปไว้ก่อน
แล้วตัดตรงไหนต้องกด
กดนั่นแหละอันเดิมเลย อยู่ในนี้แหละ พ่ออาบน้ำให้ในนี้แหละ ไม่ต้องไปไหนหรอก เดี๋ยวพอสิเชื่อพอดิ เฮ้ย ไม่ต้องย่ำนี่ สตาร์ทแล้วมาก ซักให้เรียบร้อย เอาละลงเถอะ เรา ไป ไม่ให้ออกไปปัง ครับสำหรับวันนี้ก็ จบคลิป น้องชีโร่จงอางใจดีของเราเรียบร้อยนะครับอาบน้ำด้วยแชมพูหลังจากลอกคราบไปตั้งแต่เมื่อคืน ครับวันนี้ก็ เสร็จสิ้นภารกิจของน้องชีโร่ครับ พบกันใหม่คลิปหน้าครับสวัสดีครับ บ๊ายบาย